วันนี้เราจะเติมอาหารใหม่ ให้กับน้องเดือน ในโซนนี้เราเก็บแล้วเก็บจนหมดแล้วนะครับ เราก็ ต้องขออภัยถ้าภาพเคลื่อนเนาะ บ่อนี้เราใส่แล้วนะครับนี่เราเปิดน้ำ รอที่จะคลายความร้อนให้กับขี้วัว ไส้เดือนเลี้ยงไม่ยากนะครับเทคนิคเลยหัวใจของมันเลยก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ขี้วัวมันเย็นจบนะ คุณเข้าใจแค่นี้พอ ทำยังไงก็ได้ให้ขี้วัวมันเย็นครับนั่นคือหัวใจหลักของมัน คนส่วนมากที่เลี้ยงไม่รอดนะครับเลี้ยงไม่รอดและไม่เข้าใจก็คือบางทีอ่ะ เราไปเตรียมขี้วัว บางฟาร์มบางที่ เขาต้องการขายตัวให้กับคุณเขาบอกว่าแช่2วันก็พอ3วันก็พอแต่จริงๆมือใหม่อ่ะผมจะบอกอย่างนี้มือใหม่อ่ะเพื่อความมั่นใจเลย ให้คุณเสียเงินครั้งเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อตัวไส้เดือนที่ไหนมาเลี้ยง คุณแช่ขี้วัวไปเลยแช่แล้วก็ถ่ายน้ำออกแช่แล้วก็ถ่ายน้ำออก แช่ในกระมังแช่ในวงบ่ออะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดอยู่บ่อยๆเลยนะครับ ถ่ายน้ำออกทุกวันแล้วเติมน้ำใหม่ทุกวันนะครับทำอย่างเงี้ยวนเวียนไป7วัน เอา7วันพอแล้วคุณก็ไปซื้อตัวไส้เดือนจาก ฟาร์มไหนก็ได้ เอามาเลี้ยง รอด 100% ผมการันตีแบบนี้เลยนะรอด 100% ครับเพราะว่ายิ่งถ่ายน้ำบ่อยนะครับความเค็ม การเป็นกรด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในขี้วัวนะครับมันจะจืดจางลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะจางลงไปเรื่อยๆยิ่งหน้านี้หน้าหนาวนะครับสภาพอากาศที่มันเย็นน่ะ มันจะทำให้การคายความร้อนเนี่ยเร็วขึ้นกว่าหน้าร้อนนะเลี้ยงไส้เดือนหน้าหนาวเวลาเราแช่เนี่ยนะครับแช่ขี้วัวนะครับเพื่อคลายความร้อนเนี่ยอากาศกลางคืนมันเย็นนะครับ การคลายความร้อนอ่ะมันจะเร็ว จาก7วันอาจจะเหลือ5วันนะครับแต่สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้7วัน นะครับ อย่าไปฟังว่า3วันนะ4วันไม่รอดนะครับ เพราะมือใหม่แก้ปัญหาไม่เป็นถ้าตัวไส้เดือนไม่ลงไปกินอาหาร นะครับคุณจะแก้ปัญหาไม่ได้เท่ากับว่าคุณจะเสียเวลา ในการเลี้ยงแล้วก็เสียเงิน ในการซื้อนะครับแล้วคุณต้องเสียเวลาในการทดลอง ปรับแก้ไขทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นนะครับ ฟังคลิปนี้จบเลย ทำยังไงก็ได้ให้ขี้วัวมันเย็นอ่ะเอาเข้าใจตามนี้นะครับคุณจะแช่กี่วันก็แล้วแต่ทำยังไงก็ได้ให้ขี้วัวมันเย็น แล้วคุณก็ไปหาซื้อตัวไส้เดือนมา คือการเทสก็คือเอามือของเรานะจุ่มลงไป นะครับจุ่มลงไปในบ่อ ที่ถ่ายน้ำออกหมดแล้วนะให้หลังมือของเรานะมันมีความรู้สึกว่าเย็นนะหลังมือเนี่ย ให้รู้สึกว่าเย็นพอจุ่มลงไปในบ่อปุ๊บ ขี้วัวตามจุดเลยตามจุดตามจุด มันเย็น พอมันเย็นแล้วเนี่ยนั่นแหละเลี้ยงได้เลยจบเทคนิคมีแค่นี้เองนะครับไม่ยากส่วนตลาดนะครับ คุณก็ต้องขยันอย่างที่ผมบอกนะ ฟังคลิปนี้ให้จบ คุณต้องขยันสร้างตัวตนคือการโพสต์นะครับถ้าคุณอยากจะหารายได้เสริมอยากจะสร้างเป็นอาชีพ แรกๆอย่าไปคาดหวังการขายคุณโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับคุณเลี้ยงไส้เดือนคุณถ่ายน้ำ คุณเปลี่ยนตัวคุณล่อนนะครับคุณโพสต์ลงไปหน้า สื่อโซเชียลของคุณสื่อไหนก็ได้คุณทำแบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับทำให้เพื่อนในกลุ่มของคุณรู้จักคุณมากขึ้นนะครับ แล้วการบอกต่อมันจะมาแล้วการซื้อขายมันจะมีนะครับ ก็ รอบนี้ เก็บหมดแล้วนะครับนี่เก็บหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลงอาหารใหม่นะครับที่ เราเพิ่งลงไป300กว่า กระสอบเดี๋ยวก็เตรียมหมดละเราส่วนโซนนู้น นะครับนี่เริ่มแห้งแล้วเราเปิดผ้าแล้วนะครับเราเปิดผ้าละตัวไส้เดือนก็ เดี๋ยวจะย้ายจากตรงเนี้ยมาใส่นี่แหละอย่างที่เราบอกคลิปก่อนนะครับก็คือเราจะเลี้ยงวนนะครับระบบวนส่วนบ่อพวกนี้นะครับบ่อพวกนี้ ที่เราปล่อยตัวไปแล้วบางส่วนนะครับ ปล่อยตัวไปแล้วบางส่วนแล้วก็เทคนิคเลย ถ้าแดดส่อง คุณต้องคลุมผ้านะครับผ้าบังไม่อย่างนั้นนะครับเห็นไหม ลมมันโกกทั้งวันมันทำให้หน้าแห้งคุณเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มแห้งแบบเนี้ย ถ้ามันแห้งบ่อยๆมากๆเข้านะครับความแข็งของขี้วัวมันยังมีตัวไส้เดือนกินไม่ทัน มันจะทำให้ด้านบนเนี่ย นะครับเป็นก้อน แต่ทางฟาร์มเรามีเทคนิคนะครับทำยังไงให้มันกินหมดคือเราตลบนะครับ เราตลบกองขึ้นเลย มันอาจจะทำงานซ้ำซ้อนหน่อยแต่มันจะช่วยให้ตัวไส้เดือนกินปุ๋ย กินขี้วัวเนี่ยเกลี้ยง นะครับนั่นคือเทคนิคของเรา พวกนี้เราปล่อยแล้วนะครับ โซนนี้ก็คือปล่อยตัวบ่อ บ่อนี้จะเป็นตัวล้วน บ่อนี้จะเป็นมีกากผสมตัวเห็นไหมก็จะมีกากขาวๆที่คุณเห็นส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นตัวล้วนนะครับ ก็จะไม่มีกากผสม อันนู้นก็จะเป็น บ่อกากส่วนบ่อกลางนู้นรอเก็บนะครับส่วนบ่อริมนู้น รอแช่ แช่แล้วรอเอาตัวมาปล่อยนะครับทีนี้ระบบมันจะวนนะครับ ห้าห้องนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเก็บนู่นนะครับ วันนี้เราล่อน เห็นนะภาพอาจจะไม่สวยงามนะเราล่อนพอเราล่อนเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาตัวเนี่ยมาปล่อย บ่อนี้ ก็ปล่อยบ่อนู้น มันจะวนใช่ไหม นะครับ พอจบแล้วนะครับไอ้ที่เราแช่5ห้อง ที่เราเห็นอยู่5ห้องตรงเนี้ยก็เอาพวกเนี้ย มาใส่ มันจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย พอไอ้5ห้องนี้หมดปุ๊บเอาขี้วัวใหม่เข้าไปใส่ ปุ๊บทีนี้เราจะเก็บบ่อนี้ละ เราจะเริ่มเก็บบ่อแรกบ่อ2บ่อ3เพื่อจะไปใส่5ห้องนู้น มันจะวนลูปอยู่งี้มันจะวนอย่างนี้นะครับ การทำงานมันไม่ยากมันไม่ซ้ำซ้อนนะครับแค่เราวางแผนให้ ได้ แค่นี้เราก็ไม่เหนื่อยกับงานแล้วนะครับ ก็เรามีเทคนิค ทุกอย่างในการเลี้ยงไส้เดือน เราก็จะมาถ่ายทอดให้ในคลิปในช่องนี้ นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาไปปรับใช้ ในการเลี้ยงหรือ เอาไปทำเป็นอาชีพเสริม นะครับเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ ทุกวันนี้นะครับรายได้ทางเดียวมันไม่พอนะฮะ รายได้ทางเดียวมันไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างรายได้ หลายๆช่องทาง นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฟาร์มไส้เดือนบ้านค่ายระยองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวพ่อแม่พันธุ์ที่เราแยกไว้ นี่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ไส้เดือนที่ เราคัดแยกไว้เพื่อจะปล่อยตัว นะครับในบ่อเลี้ยง ต่างหากนะครับ เราก็จะเลี้ยงอยู่3สายพันธุ์ อย่างที่เราเคยบอก เหลืองๆนี่ก็เป็นไทเกอร์นะครับ ยาวๆนี่ก็จะเป็น AF นะครับยาวๆนี่เป็น AF ส่วนลูกเล็กๆแดงๆเนี่ยครับ ก็จะเป็น blue worm นะครับตัวแดงๆ เพราะฉะนั้นนะครับเราเลี้ยงเพื่อ จับตัวส่ง fishing ส่วนหนึ่งแล้วก็เลี้ยงเพื่อ ทำผลิต ปุ๋ยส่วนหนึ่ง การต่อยอดของการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย มันมีทั้งการขายปุ๋ยแล้วก็การขายตัวไส้เดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีรายได้2ช่องทาง3ช่องทางนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฟาร์มไส้เดือนบ้านค่ายระยอง เรา จะนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับไปลูก ไปไปไปมันไม่ใช่ของเล่น